ณัฐวัฒน์คุณอนุสาเฉลยจิตค่ะ ค่ะก็ การที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยจริงๆแล้วในดิฉันเนี่ยอยู่ในธุรกิจแอมเวย์นานมากนานมากๆจริงๆค่ะแต่ว่าจุดที่เราตัดสินใจนะคะคือเพราะความที่เราอยู่นานเกินไปนะคะจนวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เรา early retire จากงานประจำไปแล้วเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันต้องทำธุรกิจแอมเวย์ให้สำเร็จให้ได้นะคะก็ใช้เวลา 8 เดือนนะคะในการดำเนินธุรกิจตรงนี้จนประสบความสำเร็จเป็นระดับแพลตินัมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องขอขอบคุณนะคะทีม Fit First นะคะแล้วก็ downline sideline ทุกท่านเลยที่คอยส่งกำลังใจส่งพลังให้กันและกันนะคะจนกระทั่งดิฉันเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเป็นแพลตินัมนะคะแล้ว อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากนะคะก็คือ เรานะคะต้องเชื่อให้สุดๆนะคะว่าเราเนี่ยทำได้นะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป้าหมายของดิฉันเนี่ยต่อไปก็คือเราเป็นเมล็ดพันธุ์หนึ่งที่จะเติบโตอย่างสง่า
ดีขึ้น รวมถึงคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นน่ะปอจะรู้สึกทุกครั้งนะคะว่าขอบคุณบริษัทแอมเวย์ประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณทีมงานสานฝัน Unlock ค่ะ ที่ทำให้ปอมีโอกาสทำธุรกิจที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ปอค่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ สามารถทำธุรกิจนี้ได้ค่ะ ปอเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับแสดงความ
โอ้โหนะคะ ก็ เปลี่ยนโทนได้ไหมคะ ขอเสียง Next Gen Space หน่อยค่ะ
ค่ะก่อนที่ฉันจะมาทำธุรกิจแอมเวย์เมื่อก่อนนั้นเคยคิดว่าการศึกษาที่ดีที่สุดจะสามารถให้ชีวิตที่ดีที่สุดให้งานที่ดีที่สุดกับเราทำนะคะก็เลยตั้งใจเรียนหนังสือนะคะจบการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ยังไปจบศึกษาปริญญาเอกเพียงเพราะว่าเราคิดว่าเราจะได้งานที่ดีที่สุดทำนะคะแต่หลังจากที่เราได้ทำงานมาระยะหนึ่งจริงๆแล้วตอนจบปริญญาโทเนี่ยคุณสิริพันธ์วิโรจน์ได้มีโอกาสมาสปอนเซอร์แล้วก็บอกเล่าเรื่องธุรกิจแอมเวย์ให้ดิฉันฟังแต่เราคิดว่านะคะธุรกิจแอมเวย์ก็เป็นแค่งานขายของสู้เราไปเรียนต่อไม่ได้ก็เลยไปเรียนต่อกลับมาหายไปอีก8 ปีนะคะจนกระทั่ง เรียนจบปริญญาเอกแล้วดิฉันก็ได้ทราบว่าเพื่อนสองท่านเนี่ยนะคะพี่อู้พี่หมอกเนี่ยคุณสิริพันธ์วิโรจน์เนี่ยคือเพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็กลับมาก็เพราะว่าท่านทั้งสองเป็นเพชรบริหารแล้วแล้วก็ สิ่งที่ฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาคือความสำเร็จที่เป็นแบบอย่างทำให้ฉันกลับมานึกถึงตัวเองว่าแล้วเราตั้งใจเรียนมาขนาดนี้ชีวิตเรามาได้มันก็ดีระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาเปรียบเทียบบอกว่ารู้ไหมว่า ตอนที่เอทำงานได้โอ้ทำงาน1เดือนเนี่ยมีรายได้เท่ากับเอทำงาน60เดือนเลยนะ เยอะไหมคะดิฉันว่าไม่เยอะเดี๋ยวฉันก็ตามทันเขาก็เลยเอาใหม่นะคะ
สรุปน้องคนนี้นะคะมีธุรกิจเนี่ยคือตอนแรกเขาอยู่ฟลอริดา วันนี้ธุรกิจเขาอะพาดผ่านอเมริกาเนี่ยหลายรัฐพร้อมๆกันเลย
โอ้
อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ค่ะมันเหมือนเราเปิดไพ่ เรารู้ใช่ไหมคะไพ่หนึ่งสำรับเนี่ยมันจะมีกี่ไพ่กี่ใบนะคะห้า
ผมไม่ถนัดครับ
เอ๊ะ
เข้าใจอะครับ หลาย ๆ ครั้งนะครับคือเป็นหมอเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดมันไม่มีเวลาเลิกงานถูกไหมครับ ตามตารางเนี่ยมันเลิกประมาณ5 โมงนะครับ แต่ถ้าผ่าตัดไม่เสร็จเนี่ยเราก็บอกพยาบาลในห้องว่าเฮ้ยเราปิดท้องคนไข้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้มาผ่าต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ
มันก็น่าจะวิกฤตอยู่ครับ
มันก็น่าจะไม่ได้นะครับ คือผมไม่รู้ตารางเลิกงานครับ โชคดีที่แอมเวย์เนี่ย มันทำเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเคยเลิก2 ทุ่มนะ มาประชุม2 ทุ่มครึ่งนะ มาตบมือครึ่งชั่วโมงกลับผมก็มา คือเราต้องมาเรียนตบมือได้ครับ
อย่างน้อยก็ยังมา
ใช่ครับ คือตัวเราเองเนี่ยเราต้องจัดเวลามาเรียนรู้ให้ได้ก่อนครับ อย่าปฏิเสธโอกาสด้วยคำว่ายุ่งนะครับ คือมนุษย์ไม่ใช่ลูกข่างครับ หมุนไปหมุนมาผ่านไป10 ปีนะ ชีวิตตื่นมาอีกทีเหมือนเดิมนึกออกไหมครับ เราต้องยุ่งเพื่อยุ่ง เราต้องยุ่งเพื่อว่างครับ ไม่ได้ยุ่งเพื่อยุ่ง วันนั้นบอกว่าเริ่มจัดเวลามาศึกษาใช่ไหมครับ ค่อยๆ เก็บสะสมความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ผมอยากจะเล่าเคสหนึ่งนะครับ ผมเองก็